ไม่ซื้อของทั้งเกมแต่โดนด่ายับเลยนะครับทุกคนครับ <laughs> ขอบอกเลยคลิปนี้ไม่ได้กะจะตั้งใจมาโดนดุโดนว่าเลยนะครับทุกคนแต่ก็โดนเฉยเลยนะครับทุกคนครับเอาล่ะวันนี้ผมจะมาสุ่ม
เปิดเอ้า
Battle Pass อันใหม่ด้วยนะครับแถมก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์โดยการที่ผมจะเล่น 4v4 แล้วไม่ซื้อของทั้งเกมมาดูกันว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน
โอ้ยโอ้ยเพื่อนทิ้งปืนให้ thank you
let's go let's go let's go
โอ้ thank you so much thank you thank you โอ้
สิทธิ์ขั้นสูงสูงขั้นสิทธิ์สิทธิ์ขั้นสิทธิ์แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะมาวันนี้เรามาสุ่มสิทธิ์ขั้นสูงกันหน่อยดีกว่านะครับผมมีเพชรแบบน้อยมากกว่านี้นะฮะ มาดูกันว่า553เพชรเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับต้องใช้จิ๊กซอว์5อันนะครับในการแลกตั๋วนะครับน่าจะไม่ยากไม่ยากไปเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมฮึบโอ้โหไอเม็ดสีฟ้าเนี่ย20 อันนะครับแลกเป็นตัวจิ๊กซอว์ได้1อัน ดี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 เลยดีดีดี ดีจริงๆ <laughs> วันนี้ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะครับคือไม่สบายเลยจริงๆคือแบบเสียงคือ <coughs> คือไม่ได้เลยจริงนะวันนี้คือป่วยนะครับแต่ว่าก็คิดถึงไงที่หายไปหลายวันเนี่ยก็คือป่วยแล้วแหละไม่สบายนะครับคือเป็นโรคที่ไม่มีใครสามารถเป็นได้นั่นก็คือโรคแห่งความรักที่จะทำให้ทุกคนนั้นรักผมอะไรวะเนี่ย แต่ว่ารู้สึกสุ่มไปสุ่มมาแล้วก็เกลือเหมือนกัน เหลือ100กว่าเพชรแล้วอ่ะมา45เพชรโอ้โหครั้งสุดท้ายก็ยังเกลือ เฮ้ยเหลือครั้งหนึ่งนี่นะ ไปเลยครับ อุ้ยได้จิ๊กซอว์ครั้งสุดท้าย จิ๊ก20อันแลกจิ๊กซอว์ แลกเลยแล้วกันนะฮะแลกมา4อันพอครับเกินด้วยเกินมานิดหน่อยนะฮะเกินมา2อันนะแต่ว่าไม่ได้แลกเลยแล้วกันนะครับ เอาไม่มี ประกายวิบวับวิบวับอะไรเลยเหรอแบบแลกก็คือแลกดื้อๆอย่างนี้เลยแล้วก็มีแล้วด้วยพอกดเข้ามาแล้วก็ได้เลย ดี ดีจริงๆนะครับแลกง่ายแลกถูกแลกดีแลกไวแลกยังไงให้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ <laughs> โอเคปลดล็อกทุกอย่างแต่ว่าผมพูดตรงๆเลยนะอันนี้เอาตรงๆจากใจนะครับผมว่าอันนี้เป็น Booyah Pass ที่แบบสวยน้อยที่สุดและแบบไม่อยากได้น้อยที่สุดเลยอะเอ้ยพูดต้องพูดว่าไม่อยากได้มากที่สุดก็คือมันไม่มีอะไรโดดเด่นน่าสนใจเลยครับทุกคนดูกล่องศพดิครับเวล30ก็คือก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ส่วนรถก็ยังแปลกๆนะครับมันดูธรรมดาราบลื่นเกินไปหน่อยคือแบบไม่ค่อยเลยไม่ค่อยดูบอร์ดดิ ไม่มีอะไรน่าได้เลย <laughs> ไม่ค่อยมักเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ซื้อไง <laughs> พูดทำไมวะไม่ชอบแต่ก็ซื้อส่วนชุดเนี่ยก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะพอไปไปมาๆนะเขาอาจจะกลายเป็นชุดเหมือนชุดบอทกันแหละ <laughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตัวนะครับผมตัวเกมไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้เรามีคอนเทนต์ด้วยคือผมจะไม่ซื้อปืนอะไรเลยนะครับไม่ซื้อแต่ว่าจะเก็บเอานะครับไม่ซื้อปืนไม่ซื้อเกราะไม่ซื้อเห็ดไม่ซื้ออะไรสักอย่าง คือไม่ซื้อไม่ซื้ออ่ะคือผมจะไม่ซื้อเลยมาซ้ำเอาเพื่อนเอา เฮ้ย ทับ support ที่ดี support ที่ดีชูบคือเป็น support 100นะครับเราเก็บปืนแบบตุ้ยตุ้ยเราเก็บปืนเพื่อนนะครับช่วงนี้พูดไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยสบายเป็นร้อนในโอ้ยเป็นร้อนในไม่ได้ก๊อปคนอื่นเขา งั้นผมเป็นสเลดแล้วกันอ่ะ <laughs> ซื้อปืนไม่ได้รู้สึกอึดอัดมีตังค์ตั้ง 1,900 เนี่ยโอ้โหราว 2,900 โอ้โหเพื่อนมีอะไรอยากได้เปล่า I can drop I can drop มันนี่ผมนี่เยอะแบบ เยอะพอที่แบบที่จะแบบถมบ้านคุณได้เลยอะ <laughs> 1,900 เลยนะ เอาละมา พี่หลังสวนงั้นผมตามหลังพี่เขาเลยแล้วกันนะจะได้สวนหลังต้องระวังหน่อยนะครับทุกคนเล่นห้าวห้าวเหมือนปกติไม่ได้นะครับเดี๋ยวตุยเย่สมาเลยเกงกุง นะครับเอาล่ะว่าน้องท็อปผักผมกำลังซัดอยู่นะครับมันก็ผมก็เปิดหัวไปด้วยดิอย่างเงี้ยถึงน้องเขาไม่ยิงผมก็ยิงได้ดิงั้นลงเลยแล้วกันนะครับเป็นตัวแท้งเป็น support ก็ต้องเป็นตัวแท้งได้งั้น นี่ปืนอะไรงั้นหัวก็ตายหมดนะครับ ขอซ้ำเพื่อจะเอาเอ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่นู่นอัน งั้นไม่กลับเก็บของก่อนเดี๋ยวกลับเก็บของก่อนโอ้โหเกลือจัด เกลือจัดจริงเกลือจริงโจ้เกลือจริงจัดผมนะโจ้จริงชื่อโจ้โจ้จริงโจ้จริงชื่อโจ้โจ้จริงโอ้ยโอ้ยเพื่อนทิ้งปืนให้ thank you โอ้ thank you so much thank you thank you โอ้ อย่างนี้มีปืนแล้วก็ต้องมีไฟ ผมบอกเลยว่าห้าวจังหวะนี้เปิดขวดเอ้า ลืมไปมีปืน ทำไมมีเกาะ ไปจะไปวัดกับเขาที่ขนาดเปิดหัวเขายังตายนะมันเราเกาะไม่พอไงตั้ง ice wall ไม่ทันไม่ต้องไม่ใช่ไม่ทันไม่มี ice wall ด้วย <laughs> โอ้ย นอนเลยฮะนอนรอ เล่นน้อยนอนนานนะครับเล่นน้อยนอนนานท่านผู้ชม ตุยโยตุยเย่เลย เอาแหละมาพวกเราจะตั้งใจนะครับพวกเราผิดพลาดกันได้นะครับพวกเราไว้ใจกันเกม Free Fire เป็นเกมที่สามัคคีกันนะครับนี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนด่าแล้ว
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
ฮะ
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรวะ
จังหวะซิทคอมจัดๆคิดว่าละครใครพูดวะเมื่อกี้เองแน่เลยไอ้ผักขมชัวร์ คิวเยอะสุดแล้วทำแอคเหรอโอ้โหแล้วเราไม่ได้ซื้อปืนด้วยจีเนี่ยตอนเนี้ย ไปตามพี่ท็อปสวนหลังหลังสวนไปก่อนแล้วกันนะครับท็อปไหนวะเนี่ยเขาชื่อหลังสวน นะเอาว่ะ แล้วพี่หลังสวนฉีกขวาผมฉีกซ้ายเก็บของ airdrop เอาไงเอาเลย นี่เก็บได้แล้ว พี่ครับพี่หลังสวนมาชุบผมเดี๋ยวผมสวนหลังให้ โอเคเราสวนหลังนะเราจะได้ไม่หลังสวนเราจะได้ไม่ปวดหลังด้วยมาเอาว่ะ ยืน cover ข้างบนครับจังหวะนี้ตอดดิงดิงดิงฮีโร่ low มาก low มาก one shot one shot you can shoot he very much อะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย เอาละไปแล้วพี่หลังสวนสวนหลังแล้วจะได้ไม่ปวดหลังกันหลังสวนเอาละสวยมากเอาเรื่องจะจัดเก่งๆครับเก่งๆและดีดีและ good so good night one night ชายโบนะครับ ว่าจะไม่ซื้อละซื้อซะหน่อยนะฮะ ซื้อซะหน่อยซื้อซะหน่อย ไม่ได้ทำอะไรมันทุกคนอย่ารู้ดีครับอย่ารู้อนาคตว่าผมจะทำอะไรอย่าอุดหูไว้นะครับตอนนี้คุณอุดหูไว้นะครับว่าต้องมีอะไรแน่นอนนะครับนะต้องขอเตือนก่อนเลยว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ตึบ อุดหูนะครับอุดหูไว้นะครับ3 2 1
เล่นหาพ่อ
<laughs> ว่าจะไม่ซื้อแหละคลิปนี้ตั้งชื่อคลิปว่าไม่ซื้อของทั้งเกมยังทันอยู่ไหม <laughs> ทันแหละทันแหละทันเนี่ยเราไม่ได้ซื้อจริงเราเอามาแกล้งคนเลย เอาล่ะพี่ท็อปหลังสวนสวนหลังเข้าไปทางนู้นนะครับเราจะได้ไม่ปวดหลังอยู่ที่หลังสวนเอ้ยลื่น <laughs> เอาว่ะพี่ท็อปหลังสวนสวนหลังจะได้ไม่ปวดหลังอยู่หลังสวนเอาว่ะฆ่าไป2เอา3ว่ะแล้วตัวนี้ last shot ไปดิท่านผู้ชมเอาดิเอาเรื่องนั้น
กูไม่ ตบหัวทิ่มเลยตบหัวทิ่มเลย
ฮะ
กูเบื่อ
ฮะ
คนรับหน้า แบบพูดลับหลังเก่งนะไอ้เหี้ย
ฮะกูไปพูดตอนไหนวะ
โวย พ่อมึงตาย
โอ้โห มาเป็นชุด อิ่มเอมเหลือเกินนะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ยังไงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดตับตะไคร้ อิ่มเอมบุญ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ